2ดีไตรมาสที่3ดีต่อ กลับมาเรื่องต่างชาติซื้ออันดับต้นๆเลยนะตัวนี้ในช่วงแต่ครึ่งปีหลังมาเนี่ยติด top 10 แน่นอนนะครับเม็ดเงินต่างชาติ net buy หุ้นตัวนี้นะครับแล้วก็ GPSC ก็เข้าร่วมงาน Thailand Focus ด้วยนะครับส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่3ที่แถมมาให้ก็คือ GPSC เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์จากบาทแข็งค่านะครับถ้าค่าโรงไฟฟ้าเนี่ยค่าเงินบาทแข็งเขาจะได้ประโยชน์เพราะเขากู้จากต่างประเทศกู้จากประเทศปุ๊บเวลาบาทแข็งปุ๊บเขาจะจ่ายดอกเบี้ยถูกลงนะครับและถ้าเกิดดอกเบี้ยในต่างประเทศลดลงด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของเขาถูกลงไปอีกนะครับก็4ส่วนนี้แหละเลยทำให้ GPSC เนี่ยเข้าตาเลยนะครับเข้าตาที่เป็นอะไรที่น่าจะค่อยๆทยอยสะสมได้ครับ
ครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก GPSC เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ
เราให้ fair value ไว้ที่55 บาทครับ
55 บาทนะครับ